สวัสดีค่ะทุกคน แล้วก็มาถึงโค้งสุดท้ายกันแล้วนะคะสำหรับโครงการออมสินยุวพัฒน์รักถิ่น ยกกำลัง 2ค่ะ เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมเลยนะคะ ที่เสริมสร้างและพัฒนาภูมิปัญญาท้องถิ่น ต่อยอดธุรกิจของชุมชนอย่างแท้จริงกันเลยล่ะค่ะ ซึ่งทางธนาคารออมสินนะคะ ได้ร่วมกับคณะบริหารธุรกิจ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนคร ได้ลงพื้นที่เพื่อพัฒนาชุมชนค่ะ และต่อยอดธุรกิจของชุมชน ให้เกิดความมั่งคั่งและยั่งยืน ตลอดระยะเวลากว่า 1 ปีที่ผ่านมาเลยล่ะค่ะ สำหรับวันนี้นะคะก็เป็นอีกหนึ่งวันค่ะ ที่น้องๆทั้ง 5 กลุ่ม ได้นำผลงานเข้ามาประกวด ภายใต้ชื่อว่า พิธีนำเสนอผลสัมฤทธิ์โครงการออมสินยุวพัฒน์รักถิ่น ประจำปี 2565 ค่ะ โดยคณะกรรมการในการตัดสินครั้งนี้นะคะ จะใช้เกณฑ์การตัดสินผ่านทางคลิปวิดีโอค่ะ เป็นเวลาทั้งหมด 3 นาที และผ่านการนำเสนอผลงาน ผ่านตัวชี้วัดก่อนและหลังพัฒนาค่ะ ว่ามีอัตราการเปลี่ยนแปลงมากน้อยเท่าไหร่ และความเป็นไปได้ของการต่อยอดผลิตภัณฑ์ของแต่ละชุมชนกันค่ะ สำหรับทีมที่นำเสนอผลงานที่ดีที่สุด และมีความเป็นไปได้ เห็นผลได้ในการพัฒนาชุมชนมากที่สุด พร้อมที่จะเป็นตัวแทนของคณะ เพื่อไปประกวดรอบต่อไป นั่นก็คือทีมนักศึกษากลุ่มพัมคิงกลิ้งหัวใจ ข้าวบางกอกกข43 ศูนย์การเรียนรู้เชิงเกษตรเขตหนองจอก กับโครงการนวัตวิถีการท่องเที่ยวเชิงเกษตร ศูนย์การเรียนรู้เพิ่มประสิทธิภาพ การผลิตสินค้าเกษตรเขตหนองจอก สู่ความยั่งยืนค่ะ
ก็รู้สึกดีใจครับผมเราก็หายเหนื่อยกันขึ้นมาทันทีเลย นะครับผมก็ภูมิใจกับรางวัลที่ได้รับมากครับ ทุกคนก็ทำเต็มที่กันขอบคุณทุกคนมากนะครับ เราระดับต่อไปนะครับ ครั้งนี้เราได้ The Best of University ไปแล้ว ต่อไปก็จะเป็น The Best of the Best ก็ต้องไปชิงชัยกับอีกหลายๆมหาวิทยาลัยเนาะพวกเราก็จะพักผ่อนกันให้เพียงพอนะครับผมแล้วก็ตั้งใจทำงานกันให้เต็มที่ครับพัมคินสู้ไม่สู้ สู้